ผมเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเป็นเดือนแล้วครับผม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม
พี่อันสุขุมวิทเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เพชรสอนเพชรลุงครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168 69ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบูครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับจอม
ครับผม
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
เขาก็มวยเดินเข่าเหมือนกันครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็สู้ครับผมสู้ในเหมือนกันครับผม
ก็ไปตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
ไฟเดียวครับผม
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ช่อง7ครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นเจอกับ
สองคมครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับผมแพ้คะแนน
ไปพลาดแพ้เข้ามา
ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท130ครับ
วันนี้ต่อย100
29ครับ
เอาลงมาปอนด์หนึ่ง
ครับผม
คิดว่ามีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ไม่มีปัญหาครับก็ได้ต่อยกับน้ำหนักน้อยหน่อยก็ดีครับ
คิด แล้วอย่างถ้าเกิดเข้าไปสอบนี่คิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
มาเกินสักปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งใช่ไหมมาวิ่งแบบยืดกล้ามเนื้อคือเหมือนว่า
ครับผม ครับผม
ทำร่างกายแล้วก็เหมือนว่าพอเสร็จแล้วกินได้อิ่มๆอ่ะว่างั้นเถอะใช่ไหมคือสบายๆร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม 99ครับ
99% อาการบาดเจ็บอะไรนี่ไม่มีเนาะ
ครับ ไม่มีครับ
คือเต็มที่เลยพร้อมลุยแล้ว
เต็มที่ครับ พร้อมครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยแล้วเนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ นครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชาย
ครับผมครับ